Cherry, cherry, boom, boom.
ถ้าหากว่าเธอคือฟ้าฉันเป็นทะเล จะเปรียบทะเลดังความมั่นคง หากแผ่นฟ้าเป็นรักที่สื่อตรง ทุกทุกสิ่งจะคงนิรันดร์ <laughs> สวัสดีครับ วันนี้แมนอยู่ในบรรยากาศที่สุดยอดจริงๆ ที่พักสุดยอดสระว่ายน้ำสวย ทะเลของเราก็สวยงามเป็นทะเลฝั่งตะวันออกครับ เราอยู่ที่แหลมหินครับ และที่ที่แมนยืนอยู่นี่คือแหลมหิน ลากูน รีสอร์ทและอยู่พร้อมกับรายการทัวร์อิ่มท้อง อร่อยด้วยสบายด้วยเจ๋งเด็ด
Cherry, cherry, boom, boom.
Can you blow my whistle, baby? Whistle, baby, let me know. Girl, I'm gonna show you how to do it, and we start real slow. You just put your lips together and you come real close. Can you blow my whistle, baby? Whistle, baby. Here we go.
ในความรู้สึกแมนมันถือว่าที่นี่เนี่ยค่อนข้าง private private ก็คือความรู้สึกว่ามันเป็นส่วนตัวครับ มีทะเลเป็นของเราแล้วก็ไม่ไปวุ่นวายกับใครทั้งสิ้น บรรยากาศสวยงามครับ ที่นี่ครับแหลมหินลากูนรีสอร์ท และตอนนี้มันนั่งอยู่บริเวณของร้านอาหารของแหลมหินลากูนรีสอร์ทเรียบร้อยแล้วครับ นั่งอยู่กับผู้บริหารหรือว่าเจ้าของของที่นี่ครับ คุณดีลกทองตัน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก่อนหน้านี้นี่ได้ข่าวว่าไม่ได้ทำเรื่องของรีสอร์ทหรือว่าร้านอาหารมาก่อน
ใช่ครับ
ทำอะไรมาก่อนครับ
ผมทำเกี่ยวกับเอ่อปลาชิงช้างของคนภูเก็ตครับ
อืม หมายความว่าแปรรูปหรือว่าหาปลาฮะ
ทั้งหาปลาแล้วก็เอาเอ่อแล้วก็เอามาแปแปรรูปครับ
แปรรูป เรียกว่าในภูเก็ตถ้าได้กินปลาชิงช้างเนี่ยส่วนหนึ่งส่วนใหญ่เลย
ครับ
มาจากทางด้านคุณดิลกทองตันนะครับ
ใช่ครับ
อ่าขออนุญาตเรียกโกลกนะครับ
ครับ
นอกจากทำปลาชิงช้างแล้วเนี่ยยังทำอะไรอีกครับ
เลี้ยงกุ้งก่อนนะฮะ
คราวนี้มันก็เลยมีความสงสัยว่าอ้าวหาปลาปลาชิงช้างเลี้ยงกุ้ง แล้วมันวกเข้ามาสู่แวดวงของการทำรีสอร์ทหรือว่าแวดวงของการทำร้านอาหารได้ยังไงฮะ
ผมเป็นคนที่ชอบเอ่อชอบเกี่ยวกับการสร้างนะฮะ ชอบสร้าง
ฮะ ฮะ
ผมผมไปสร้างรีสอร์ทอยู่ที่เกาะเกาะยาวน้อย
ฮะ
ชื่อเกาะยาวน้อยรีสอร์ท
ฮะ
นะฮะพอสร้างเสร็จแล้ว
ฮะ
ไม่มีผู้บริหารนะฮะ ผมเลยต้องให้เขาเช่าเป็นรายปีไป
<laughs> อ๋อ ให้เขาเช่าทำโรงแรมไปทำรีสอร์ทไป
ครับ ครับ
และก็เลยมาสร้างที่นี่
แล้วเลยคิดว่าเอ่อบ่อกุ้งผมเนี่ยฮะ
ฮะ
มีแนวคิดว่าเออเราน่าจะมาทำทำรีสอร์ทเล็กๆสำหรับคนภูเก็ต
อืม ฮะแต่ว่าคนที่มาพักส่วนใหญ่ก็มีชาวต่างชาติเข้ามาด้วย
ใช่ครับ
นะครับ เป็นรีสอร์ทที่น่าอยู่มากครับ ต้องบอกว่าห้องสวยห้องน้ำเก๋ มีสระว่ายน้ำแล้วรีสอร์ทของเราไม่ธรรมดาก็คืออยู่บนน้ำด้วย
ใช่ครับ
เหมาะที่สุดแล้วที่จะใช้คำว่าลากูน แหลมหินลากูนรีสอร์ท
ครับ
นี่คือใช่เลย
เป็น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 รีสอร์ทแห่งแห่งแรกของจังของจังหวัดภูเก็ตครับ
ฮะ
ที่มีอ่าที่ที่ที่เป็นวิลล่าที่อยู่อยู่ในน้ำ
อยู่ในน้ำเลยนะครับ
ครับ
สวยงามจริง ๆ นะครับ และหลังจากทำรีสอร์ทแล้ว ก็เลยมาทำร้านอาหารนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ เพราะว่าส่วนของร้านของร้านอาหารนะฮะ เพราะว่าหมู่เอ่อหมู่บ้านแหลมหินตรงเนี้ยเป็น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 หมู่บ้านที่ติดทะเล
ฮะ
แล้วก็เป็นแหล่งอาหารซีฟู้ดชื่อดังของจังหวัดภูเก็ตครับ
ครับ ครับ ก็เลยสร้างเป็นแหลมหินลากูนรีสอร์ท
ครับ
แล้วก็เป็นร้านอาหารอยู่ตรงนี้ด้วย
ครับ
วันนี้เราได้อิ่มอร่อยกันแน่ๆครับ กับแหลมหินลากูนอ่ารีสอร์ทแล้วก็ต้องบอกว่าเป็น restaurant ด้วยนะครับ สักพักหนึ่งแป๊บเดียวเดี๋ยวจะกินกันละฮะ ชื่นใจ เด็กแก้วสวยไหม นอกจากแต่งแก้วสวยแต่งจานก็สวยด้วยแสดงว่าเชฟที่นี่ไม่ธรรมดา
ใช่ครับ
เป็นคนที่แหลมหินนี้ด้วย
ใช่ครับ
แล้วก็มีความสามารถในการทำอาหารได้หลากหลายจริงๆนะครับ
ใช่ครับ
ต้องบอกว่านอกจากน้ำผลไม้ปั่นนี่เป็นผลไม้รวมนะครับ ยังมีอีกหลากหลายน้ำเครื่องดื่มที่ทำให้คุณได้อิ่มอร่อยแล้วก็มีเครื่องดื่มเย็นๆสบายๆให้มาชิลๆกันได้ด้วย
I can tell just what you want. You don't want to be alone. You don't want to be alone. I can say it's what
นะครับ เราเริ่มจากการรับประทานอาหารกันเลยดีกว่าครับจานแรกนี่ก็คือ พล่าผลไม
อ่าผลไม้ครับ
้ แปลกเก๋ดีนะครับเพราะว่าพล่าผลไม้ ถ้าเป็นยำก็ยังรู้สึกธรรมดาแต่นี้เป็นพล่าผลไม้มีผลไม้เยอะแยะเลย
ครับ ครับ
แต่มันกำลังงงว่านี่คือ
ปลาชิงช้างครับ
เป็นต้นกำเนิดของชีวิต <laughs> มีปลาชิงช้างเข้ามาอยู่ข้างๆด้วย
ครับ <laughs>
ปลาผลไม้เนี่ยนะครับ โอ้โหจัดจานสวยงามมากมีทั้งแอปเปิ้ลแตงโม สับปะรด องุ่นแดงแอปเปิ้ลเขียว หลากหลายแล้วมีมะเขือเทศ red honey ด้วยนะครับ
If the truth be told, I'm way too young, but ignorance never stopped no one. Life is spent in an empty.
เอ่อส่วนปลาชิงช้างของผมจะเป็นปลาชิงช้างที่ต้มในทะเลเลยครับ
ทำไมอ่ะ
ต้มต้มแบบสดๆเลยครับ
คือได้มาปุ๊บ
ต้มต้มเอ่อต้ม
บนเรือ
ครับ
ทำไมต้องต้มบนทะเล
เพราะว่าเอ่อมันจะได้ความสดครับ
ในทะเล คือถ้าเก็บไว้แล้วเอามาต้มบนบกเนี่ย มัน
ถ้าเอ่อถ้าถ้าถ้าจะเอาเก็บมาเอ่อมันเอ่อตัวส่วนนั้นมันต้องใส่ใส่ใส่สารบางบางใส่สารบางอย่าง
อ๋อ อันนี้เราจับได้ปุ๊บต้มเลย
ครับ
ทุกวันนี้เราก็ยังหาปลาชิงช้างอยู่ใช่ไหมฮะ
อยู่ครับ
เดี๋ยวมาลองกินแบบแยกกันก่อนนะแยกกันก่อนนี่ผลไม้พล่าผลไม้ มันหอม ถามอีกคำหนึ่ง แพงไหม
ไม่แพงครับ
จานนี้กี่บาท
เก้าสิบเก้า บาทครับ
คุ้มค่ามาก จานต่อไป นี่คือ กุ้งสองสหาย
กุ้งสองสหายครับ
มันมาอะไรกับอะไรฮะเนี่ย
เอ่อเอ่อคือสองสหายหมายความว่าบนบกกับในน้ำครับ
บนบก
ครับ
บนบกคือไก่ไหมฮะ
ไก่ครับ
ไก่ที่นี่เนี่ยนะครับต้องบอกว่าพี่น้องชาวมุสลิมเนี่ยมากันได้เถิด
ใช่ครับ
เพราะว่าเจ้าของร้านมีความรับผิดชอบต่อพื้นที่มากๆฮะไม่มีหมูก็เลยเป็นไก่กับกุ้ง
ครับ
อืมพี่น้องชาวมุสลิมนี่มาได้เลย
ครับ
มานี่มานี่โอ้โห เอาหัวมาด้วยของโปรด นี่คือ ไก่
ใช่
แหกออก
<laughs>
แหวกออกมาดูโอ้มีเห็ดหอม
มีเห็ดหอมด้วยครับ
มีไก่แล้วก็มีเนื้อกุ้ง ปนอยู่เรียบร้อยนะครับ
ครับ
ในไก่นี้เราก็ มีเนื้อกุ้งอยู่ด้วยนะ
ใช่ครับ
มีเนื้อกุ้งอยู่ด้วย
บดบดปนปนปนด้วยกันครับ
บดปนอยู่กับเนื้อไก่ แล้วก็มีน้ำจิ้มบ๊วย
ครับ
มีน้ำบ๊วยราดอยู่
ราดลงมาเลยครับ
I wanna find out what it is. I wanna find out what it is.
หอมพริกไทยอ่อนๆหอมสมุนไพร อร่อยมาก กินทั้งตัวเลย มันว่าเป็นการเรียกน้ำย่อยที่ยอดเยี่ยมมากๆยังมีอีกหลายจานทีเดียวเชียวครับที่นี่แหลมหิน ลากูนรีสอร์ท แชบ๊วยก็คือกุ้ง
กุ้งชนิดหนึ่งครับ
กุ้งที่เลี้ยงไม่ได้ด้วย
ครับ
ต้องจับแล้วตัวใหญ่มากปลาหมึกที่นี่ก็สดเหมือนกันใช่ไหมครับ
สดเลยครับ
โอ้โหไข่มากๆจริงคุณเอ้ย อันนี้ชอบมากตะไคร้ทอดกรอบเลยนะ อืม
Cherry, cherry, boom, boom.
เครื่องดื่มอร่อยอร่อยที่ดีต่อสุขภาพแล้วก็มีอยู่ที่แหลมหินลากูนรีสอร์ทด้วย
ครับ
อืม นี่คือ แคชชิวี่มะนาวโซดานะครับ ถือว่าเป็นเครื่องดื่มอร่อยมากๆของเราครับ ดีต่อสุขภาพ ทำให้กระปรี้กระเปร่าทำให้ร่างกายแบบตื่นตัวไม่เศร้าซึมนะครับแล้วก็ยังประกอบไปด้วยประโยชน์อีกเยอะแยะเลย เอาละเรามาทานกันต่อดีกว่าจานต่อไปก็คือ
เชฟโบยผัด ผัดผัดมะขามครับ
อืมแชบวยก็คือกุ้ง
กุ้งชนิดหนึ่งครับ
กุ้งที่เลี้ยงไม่ได้ด้วย
ครับ
ต้องจับแล้วตัวใหญ่มาก
It's my sweet beginning. I can tell just what you want. You don't want to be alone. You don't want to be alone.
ที่นี่กุ้งตัวใหญ่จริงๆนะครับกุ้งแชบ๊วย ซึ่ง น่ากินมากมาผัดกับน้ำมะขาม
ครับ
แสนอร่อยนะฮะแมนขออนุญาตเลื่อนจานนะครับ
เอาเลยครับ
นี่ จัดจานได้แบบว่าสวยงามมากๆเอาล่ะ ยกขึ้นมาหนึ่งตัว เดี๋ยวแม่ต้องขอชิมจากน้ำมะขามก่อน น้ำมะขามแล้วก็ยังมีหอมทอดมีพริกแห้งทอด
หอมทอด ครับ
เป๊ะเลยครับ อืมรสชาติกำลังดี ดีตรงที่ ไม่หวาน บางครั้งเนี่ยบางทีเราไปกินนะครับแล้ว กุ้งผัดน้ำมะขามเนี่ยหวานนำมาอย่างเดียวเนี่ยมันก็ทำให้เสียอรรถรสได้นะ
ครับ
แต่อันนี้หวานเปรี้ยวปลาแรมปลาแรมเค็มนิดๆหวานนิดๆกำลังดีเลยล่ะ
I can't say it's what you know, but you've known it the whole time. Yeah, you've known it the whole time.
และอีกหนึ่งจานนี้ก็คือ
ปลาหมึกไข่นึ่งมะนาวครับ
Look, I'm betting you like people, and I'm betting you love freak mode, and I'm betting you like girls to give love to girls and stroke your little ego. I bet you I'm guilty, your honor.
ปลาหมึกไข่นึ่งมะนาว
ครับ
ปลาหมึกที่นี่ก็สดเหมือนกันใช่ไหมครับ
สดเลยครับ
โอ้โหไข่มากๆจริงคุณเอ้ย ไข่ไข่อ่ะ จากนั้นอ่ะ ไข่มากๆอ่ะ ปลาหมึกไข่นึ่งมะนาว อุ้ย น้ำมัน ดูเข้มข้นมากเลยฮะ อืม
ของของส่วนของที่นี่ปลาเอ่อหมึกไข่นึ่งมะนาวนี่น้ำจะ ไม่เหมือนกับของของ
ไม่เหมือนมันกำลังงงว่าน้ำน้ำดูเข้มข้นมาก
ของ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 ที่อื่น ครับ
ไม่คาวเลยฮะ ไม่คาวเลยแล้วก็ เป็นหมึกไข่ที่ อร่อยมากเลย <laughs> จริงๆแล้วหมอไม่ให้กิน <laughs> คอเลสเตอรอลมันสูง หมอไม่ได้ดูเชื่อแมน <laughs> อืม เปรี้ยวหวานกำลังดี
ครับ
เท่มากๆเทพมากๆจานนี้ คือแมนเป็นคนที่ชอบกินปลากระพง แล้วก็บอกได้เลยว่า สามสี่ จานที่ผ่านมานี้เด็ดมาถึงจานนี้เด็ดมากเพราะว่ามีปลากระพงอยู่ด้วย แล้วปลากระพงมารวมอยู่กับสมุนไพรจัดๆนี่ก็คือยำ
พงไพรครับ
ยำพงไพรเท่มากเข้าใจคิดมาก ประกอบไปด้วยปลากระพงตัวกำลังดีมาก
ครับ
ตัวนี้ตัวโลได้ไหมฮะ
เอ่อตัวประมาณแปดขีดครับ
แปดขีดใช่ไหมฮะโอ้โหแล้วแบบมีกระเทียมโทนของโปรดเลยนี่กระเทียมโทน อืมกรอบ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ นี่
กระ
อืม
กระเทียม
กระเทียม มีมะเขือเทศ
มะเขือเทศตะไคร้
อันนี้ชอบมากตะไคร้ทอดกรอบเลยนะ อืม ต้องใช้คำว่าสดแล้วก็อร่อยมากๆ ไม่อยากไปจากจานนี้ อร่อย มาถึงอันนี้ อืมจานนี้แปลกมากหน้าตาแปลกมาก
ครับ
ชื่อว่า
แกงแกงแกงเผือกปลากรอบครับ
แกงเผือกปลากรอบ อืมทำจากปลาอะไรฮะ
ปลากระพงครับ
อืม ที่นี่เนี่ยจะเน้นปลากระพงกับ ปลาเก๋า
ปลาเก๋าครับ
นะฮะเน้นปลากระพงกับปลาเก๋าแล้ว
ครับ
จุดเด่นของอันนี้คืออะไร
เครื่องแกงครับ
เครื่องแกง
ครับ เพราะว่าเป็นเป็นเอ่อเป็นเป็นเครื่องแกงที่ ทำขึ้นเองครับ
Before my eyes, and I can take it if it's what I want to do. And I am leaving, and this is starting to feel like it's right before my eyes, and I can taste it. It's my sweet beginning. And I can tell just what you want. You don't want to be alone. You don't want to be alone. And I can say it's what you know, but you know it The whole time. Yeah, you've known it the whole time. Maybe next year I'll have
กินกับข้าวสวยร้อนๆเนี่ยน่าจะกำลังดีนะฮะ
เป็นไงครับเครื่องแกง
อร่อยครับ เครื่องแกงเข้มข้นมาก ต้องลองอ่ะแกงเผือกปลากรอบ
I wouldn't test you, I'm not the best you could have attained. Well, why try anything? I will get there. Just remember, I know that I can tell just what you want. You don't want to be alone. You don't want to be alone. And I can't say it's what you know, but you've known it the whole time. Yeah, you've known it the whole time.
อ๋อโหวันนี้แมนอิ่มมากแล้วก็อร่อยมากจริงๆที่แหลมหินลากูนรีสอร์ทนะครับบรรยากาศดีห้องพักสวยเหลือเกินแถมอาหารที่ห้องอาหารของแหลมหินลากูนรีสอร์ทยังอร่อยมากๆด้วยครับ วันนี้ถ้าจะเดินทางมาที่แหลมหินลากูนรีสอร์ทต้องเดินทางมายังไงครับโกลก
ครับเดินทางมาที่เข้า หมู่บ้านบ้านแหลมหินครับ
ครับ
ครับจากจากจากปากทางแหลมหินมาประมาณหนึ่งกิโลครับ
จะมีป้ายบอกทางตลอด
ครับ
พอถึงแล้วก็จะมีป้ายบอกว่าหยุดถึงแล้วด้วยอยู่ซ้ายมือครับชัดเจนที่สุดเลยและถ้าจะติดต่อทางโทรศัพท์นี้ต้องติดต่อที่ไหนครับ
ครับ ครับ ครับหมายหมายเลขโทรศัพท์นะครับศูนย์เจ็ดหกครับสามเจ็ดสามศูนย์สี่สี่ครับ แล้วก็เบอร์เป็นเบอร์มือถือนะฮะศูนย์แปดหกเก้าสี่ศูนย์เก้าเจ็ดเจ็ดเจ็ดครับ
มาไม่ยากครับแล้วก็อร่อยไม่ยากด้วยเช่นเดียวกันครับโปรโมชั่นสำหรับคนที่ดูรายการทัวร์อิ่มท้อง
ครับลดสิบลดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
ลด สิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลยทันทีบอกเขานะครับว่ามาจากรายการทัวร์อิ่มท้องครับวันนี้ครับทางรายการทัวร์อิ่มท้องเราขอมอบเครื่องดื่มแคชชูวี่เพื่อสุขภาพให้กับคุณดิลกทองตันของเราครับ
อิ่มท้องครับ ครับ ครับ
และก็ต้องมอบประกาศนียบัตรความอร่อยเพื่อประกาศว่าแหลมหินลากูนรีสอร์ทอร่อย มากๆจริงๆด้วยนะครับ
ครับ
ขอบคุณมากๆที่ติดตามรายการของเราครับรายการทัวร์อิ่มท้องขอบคุณมากๆสำหรับผู้สนับสนุนรายการของเราครับร้านอาหาร Spice House และ China Town Central Festival Phuket ครับขอบคุณเครื่องดื่ม Cat Chewy ขอบคุณ Phuket Television Media ขอบคุณ ไอเดียทีวี ทีวีหมายเลขแปดและ เค พี พี Cable ที วี วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
If the truth be told, I'm way too young, but ignorance never stopped the world. Life is spent in an empty room, full of junk that you can't consume. A modest grin, a simple thing, a kitchen sink or a late night fling. It's happened before, it could happen again and again and again and again. I wanna find out what it is on the other side of town. I'm gonna grab what I can from the fountain of the crown. And I'll go down to the place where they beckon you for more. And I'll find out what it is that's been banging on the door.